อำเภอศรีบุญเรือง และ FC ของสาวน้อยแพงนะครับทุกท่านร่วมยืนไว้อาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 24 ตุลาหนาวเหน็บทรวง หยาดเพชรร่วง ร่ำไห้ ผ่าเศร้าหมอง ดุจฟ้าผ่ากลางใจ น้ำตานอง ไฟสุมกองแผดเผาในดวงมาร ธสถิตในใจตราบนิรันดร์ ให้โศกสันโศกาสั่นสะท้าน เสด็จสู่สรวงสวรรค์ สิ้นวันวาน ก้มกราบกรานถวายความอาลัย
24 ตุลา ดังฟ้าฟาด บรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จแม่ของพสกชนทั้งปวง น้ำตาร่วงอาบสองแก้ม แสนอาลัย เสด็จด่วนคืนเมืองฟ้าเนาสวรรค์ โทมนัสจาบันคร่ำครวญไห้ น้อมสำนึกพระเมตตาต่อชาวไทย พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย พระมาตา
บัดนี้พระกะลีลาหลวงเสด็จด่วนนิจนิรันดร์ สู่สวรรคาลัยไปบ่คืนน้อห้วยโค้ง ผู้จัดลงโลกลา คือดังแสงจันทรา แยงเงาได้สาดส่อง แสงสว่างกระจ่างแจ้งในใจข้าบ่ลาถอย ปวงพระสงฆ์ใหญ่น้อยได้ยินข่าวมาแสนโอ โหมนัสแสนทุกข์ให้โศกาอาลัยล้น คือดังลมโพโคนเขาสู่เมรุไหวสั่น ให้โศกาจาบันวันระทมตมเศร้า พระแม่เจ้าบ่ตาวคืน พระโศกไทยให้สะอื้น พระโศกไทยให้สะอื้น น้ำตาหลั่งรินไหล ลมพัดพายผ่านพัด สะเม็นเคียงนำตอง ท้องฟ้ามองมนเศร้า เดือนและดาวกะเหงาห่วม โอ้ย คือเห็นความพระแม่ต้านเจ้ากล่าว วจี ถึงวาระคราวนี้ พสกไทยสิน้อมว่า ละทรงเสด็จพระมาตา ชนนีพันปีหลวงพระแม่เจ้าสิริกิติ์ พระแม่เจ้า คืนเอาฟ้า สู่วิมาน สู่สวรรคาลัยเด้อ โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ยละนา
ขอน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพุทธเจ้า คณะกรรมการบริษัท คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน และแบรนด์เครื่องดื่มบำรุงกำลัง M150 กะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก กรีนไบโอทรีทเมนต์ ครีมบำรุงเส้นผม พร้อมด้วยหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณพี่น้องทางศรีบุญเรืองท่านนะครับ ขอท่านนั่งตามอัธยาศัยนะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อย กะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก กรีนไบโอทรีทเมนต์ ครีมบำรุงเส้นผม ที่มียอดขายสูงสุดถึง 200 ล้านซอง มีถึง 5 สูตรให้ท่านเลือกกับกรีนไบโอ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ภาค 2 ครูเทพ ครูผี ครูคน สาธุเด้อ ศิลปินลูกเต้า ศิษย์นำพ่อปอนำครู บ่เคยได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นได้ประทานเอาความรู้ให้ ลูกนี่ขอยกไว้เทิงเกล้าเทิงหัว บ่เคยหลงลืมตัว ผิดคองผิดฮีต